ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมอครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคุยท้ายข่าว
ครับ คุยกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ
ครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคมครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันนี้แรม สิบสามค่ำ
สิบสามค่ำ
เดือน
สิบสี่ สิบห้าเดือนสิบเอ็ด
เดือน สิบเอ็ดแล้วนะ อีกไม่กี่วันจะออกพรรษาแล้วพี่หมอ
ตุลา ใช่ ก็พรุ่งนี้ก็แข่งเรือที่อำเภอสาแล้ว
เออเขา
ออกพรรษาพรุ่งนี้กับมะรืนนี้
ประเพณีทางทางทางเวียงสานี่เขาจะแข่งในช่วงของเทศกาลออกพรรษา
ของเทศกาลออกพรรษา
สิบเอ็ด สิบสอง ใช่ไหม
ค่ะใช่
อ่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านไปร่วมงาน
ก็ไปร่วมงานไปสลากพัด
พี่หมอไปไหม
วัดบุญยืนก็น่าจะไปเพราะว่าที่นั่นเป็นบ้านของรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
อ๋อ
ท่านสุภชัยใหม่นี่ค่ะ ไม่ไปเดี๋ยวก็ เอ๊ะหายไปไหน
ไอ้ท่านรองพี่สาวผมนี่อยู่ที่ไหนนะ
ท่านรองนั่นอยู่อีกที่หนึ่ง
ไม่อยู่เวียงสาเหรอ
สาเหมือนกันอยู่สาเหมือนกันแต่ยังไม่ถึงบ้านบุญยืน ก็ถามหาอยู่คนเดียวนี่แหละ
อ๋อ <laughs> อ่ะ
อืม
บรรยากาศในช่วงนี้ของเมืองนั้นบ้านเราในเรื่องของอากาศก็อาจจะเริ่มเย็นๆนั้นเย็นๆนิดๆอืมมีหมอกนิดๆก็เรียกว่าย่างเข้าสู่ในเรื่องของ
ค่ะ ตอนเช้ามาเย็นนะตีสองตีสามเราต้องต้องห่มผ้าละ จะเปลี่ยนฤดูละ
ปลายฝนต้นหนาวนะพี่หมอเนาะ
ต้นหนาวจะหนาวเมื่อเช้าคุณหมอพิสิทธิ์ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องของโรคปลายฝนต้นหนาวก็จะห่วงเรื่องเรื่องของไข้หวัดเหมือนกัน
อืม เรื่องอะไร
และจะห่วงเรื่องไข้หวัดนกเพราะนกก็จะเห็นไหมวันนั้นเห็นนกไหมหนีหนาวมา
อื ม หนีหนาวมาใช่ไหม มาจากไหนพี่หมอรู้ไหมเนี่ย
มาจากไหนอะ
ผมก็ไม่รู้แต่เขามาพึ่ง
มาจากต่างประเทศนะ
เออเออเออ
งั้นน่ะก็กลัว
เขาเขามาพึ่งพิงใบบุญคนเมืองน่าน มีหลายจังหวัดแต่นกก็ไม่ไปนะ
เออ นี่ขนาดนกนี่ยังหนีมาอยู่จังหวัดน่านนะมาสึกคิดดู
เออ
คุณหมอพิสิทธิ์ก็ให้สัมภาษณ์ไปเรื่องการป้องกันเฝ้าระวังตรงนี้นะคะ
อืม ครับ
เรื่องของไข้หวัด
อืม ก็ก็อยากจะบอกว่าต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ
ไข้ ค่ะโรคมาตามฤดูกาล
มันจะเปลี่ยนคือใครที่ภูมิต้านทานน้อยๆเนี่ยพี่หมอมันจะมีปัญหา
อืมอากาศเย็นต้องคลุมผ้าหน่อยใส่เสื้อ
เพราะฉะนั้นต้องออกกำลังกาย
อืม
นะครับ วิ่งขี่จักรยานหรือทำอะไรก็ได้นะให้เหงื่อมันออกบ้าง
ค่ะ ให้เหงื่อมันออกบ้าง อืม ให้ออกกำลังกาย
อาทิตย์หนึ่งสักสามสี่ครั้งก็พอละ
ค่ะ อืม
นะครับอ่ะวันนี้แขกรับเชิญหนุ่มหล่อ
ค่ะ
พูดถึงผู้ชายคนนี้นะจากที่ได้คุยกันก่อนจะเข้ารายการ ต้องบอกว่าเป็นคนช่างคิดอะ
อืม
สมัยก่อนต้องนึกถึงอริสโตเติล
เหรอ
เออ
นักวิทยาศาสตร์เหรอ
ที่ที่เออเขานั่งแล้วก็ลูกแอปเปิลร่วงลงมาเขาก็คิดเอ๊ะมันทำไมมันต้องร่วงขึ้นมาทำไมไม่ร่วงขึ้นไปข้างบนนู้นอะไรเงี้ยเป็นความคิดไง
ใช่ ใช่ ทำไมมันถึงต้องร่วง
เออ
อืม
นั่นก็คือในเรื่องของแนวความคิดของคนนะ
ก็ อ่า
ถึงได้โด่งดังกันถึงทุกวันนี้
ใช่ ก็แล้ววันนั้นเหมือนกันที่พี่ไปสันติสุข ไปงานวิจัยของท่านพ่อครูสุจินต์หรือสมคิดนั่นนะวัดปงคำก็เนี่ยไปทำกิจกรรมเรื่องของงานวิจัยของพระอาจารย์อ้าวแล้วก็ได้ฟังท่านสาธารณสุขอำเภอท่านอ่าบอกว่าเนี่ยมีคนที่นี่นะเด็กหนุ่มนะเขาคิดเรื่องตาน้ำได้พี่ก็งง
อืม ครับ เออ
มันอะไรตาน้ำตาน้ำอืม
อะไรคือตาน้ำ เหมือนนักวิทยาศาสตร์น้อยๆแหละของหนุ่มสันติสุขวันนี้ต้อง
ใช่ใช่ แต่ไม่มีคนรู้จัก
เอออ่ะ
คนจังหวัดน่านไม่รู้จัก
ขอต้อนรับคุณคันชิตโลนันอ่าสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
อ่า
ครับ
นะครับสวัสดีท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ค่ะ
อ่า กับผมชื่อคันชิตโลนันท์ครับ
เป็นคนที่ไหนฮะ
เป็นคนสันติสุขครับ
กำเนิดเกิดที่นั่น
ครับ
เกิดที่สันติสุขเลยครับ
เลย โอ้คนที่สันติสุขก็หน้าตาดีนะพี่หมอนะ
หืม
หน้าตาดี
ก็หน้าตาดีหมดแหละแหมมาศึกคนเราที่เกิดมาครบ
เขาหน้าตาดีอยู่แล้วอ่ะ
สามสิบสอง ประการนี่ถือว่าดีแล้ว
เออถือว่าถือว่ามีบุญแล้วล่ะครบสามสิบสองประการนี้
เออมีบุญแล้วอืม
หนุ่มหล่อจากสันติสุขนะครับเกิดอะไรขึ้นถึงได้มีการคิดเขาเขาบอกผมว่าเครื่องตะบันน้ำพี่หมอเครื่องตะบันน้ำนะ
ใช่ อืม
โดยที่ไม่ใช้ไฟฟ้าเลยใช่ไหมครับ
ครับไม่ใช้ไฟฟ้าเลย
ตรงนี้ทำโดยที่ใช้กระบวนการน้ำใช้น้ำอย่างเดียว
ใช้น้ำ น้ำอย่างเดียว
ใช้ใช้แรงดันน้ำครับ
แรงดันน้ำ
ใช้แรงดันน้ำ
ก็คือจากที่สูงลงที่ ลงมาที่ต่ำ
ท่านผู้ฟังที่เป็นพี่น้องชาวเกษตรมีสวนยางอยากจะทำฟังรายการของเราจบแล้วเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรให้ด้วยเอาหลักการง่ายๆเดี๋ยวจะให้หนุ่มหล่อของเรา
ค่ะ ค่ะถ้าสนใจ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ครับ
คุณจะอยู่ดอยขุนไหน ห้วยขุนไหน
ไม่ต้องอาศัยไฟฟ้าจากชาวบ้านเขาไปเป็นปั๊มไม่ต้องเลยใช้ระบบเดี๋ยวฟังผู้ชายคนนี้
ใช่ ไม่จำเป็น ขอแค่คุณมีแหล่งน้ำ
มีมีแหล่งน้ำ
คุณก็จะมีน้ำใช้ในการเกษตรของคุณตลอด
ครับ
ตลอด
เวลา
อ่ะ
ครับ
อ่า
อะไรเป็นความคิดตรงนี้เกิดขึ้นยังไงครับความคิดตรงนี้
ความคิดครั้งแรกก็คือผมคิดทำงานไฟฟ้าใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
ทำงานกับพี่ชาย
อ่าฮะ
ทีนี้ก็อยู่เวลาว่างก็ไม่รู้จะทำอะไร เห็นเศษท่อเศษอะไรมา
อื ม
ก็เกิดความคิดอยาก เอ่อ ตัวเองเป็นคนชอบประดิษฐ์อยู่แล้ว
ครับ
อืม
ชอบ
ครับครับอ่าอ่าอ่า
คิดๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
ก็ลองเอามาทดลองทำ เอ่อ ว่าจะทำหาวิธีไหน
นี่มาศึกดูรูปไปด้วย
ที่จะเอาน้ำขึ้นไปที่สูง
อืม
แล้วลงมาที่ต่ำ
อืม
แล้วเกิดการหมุนหมุนเวียน ก็คิดอยู่ตั้งนาน คิดไปปุ๊บก็เจอปัญหาอีก ก็คิดเอาทีแรก
ก็คิด คิดไปเรื่อย
ก็คิดไปปุ๊บเจอปัญหาก็แก้ปัญหาจุดนี้
ตอนคิดนั้นได้ทำหรือเปล่าไปเจอปัญหาน่ะ
ทำ
อ่าคิดไปทำไปไ
ทำก็คือคิดทำไปด้วยครับ
ๆอื
ม่ได้คิดอย่างเดียวนะ คิด
คิดปุ๊บแล้ว
ม
แล้วทำ คิดแล้วทำ
ก็ทำไปด้วย
เขามีสมอง <laughs> เขาเออเขาปฏิบัติ
วิจัย วิจัย วิจัยด้วยการปฏิบัติ
พอ
ปฏิบัติเองอ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้น
ทดลองแล้วทดลองอีก
พอเหมือนผมเอาน้ำที่สูงลงมาที่ต่ำในถังนะครับวิ่งมาปุ๊บมาใส่ในขวด
อ่า
วิ่งมาปุ๊บ เอ๊ะ เปิดน้ำปุ๊บมันวิ่งปุ๊บมันขึ้นไปที่สูงกลับไปที่เดิมเนี่ยเหมือนกัน
อืมทดลองที่บ้าน
อ่
อืม
กลับไปที่
า
เห็นไหม
เดิมเหมือนกัน เอ๊ะ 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 เราจะทำยังไงให้มันเป็นออโต้ ก็มานั่งคิด
อืม
อืม
เอ๊ะ
ฟังแล้วขนลุกนะ
อ่าอ่าลุกจริงๆลุกจริงๆอ่า
ความคิดของเขานี่ฟังแล้วขนลุกขนลุกจริงๆฟังแล้วขนลุกอ่า
ก็ทำยังไงเป็นออโต้ก็มานั่งคิด เอ๊ะ
อ่า
คิดอยู่ตั้งนานก็จนกว่ามาลองผิดลองถูกทำทิ้งมั่งทิ้งมาจนมาได้ตัวนี้ครับ
ก็คือก็คือโดยการอุปกรณ์มีอะไรบ้างเอาเอาอันดับแรกอุปกรณ์มีอะไรบ้างท่อ
ท่อ ท่อแล้วก็มีเช็ควาล์วที่แรกก็ทำจากหนังยางรถเก่าๆครับทำเก่าๆที่แรกคิดทดลอง
<laughs> ก่อนทดลองไงก่อนทดลอง
ท่านท่านผู้
ทดลองครับ
ไงอ่าอ่าอ่า
ฟังท่านผู้ชมก็ชมไป
พอ เสร็จปุ๊บก็ทำมาพัฒนา
ชมภาพไปด้วยเลย
อ่า
มาเรื่อยๆ
นะคะ